สวัสดีครับ ผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้จะพาเขามาเบิงนะครับฟาร์ม เลี้ยงไก่บ้านครับผมมาเบิงนะครับ วิธีการนะครับ แล้วก็หลักการเพิ่นนะครับ ในการเลี้ยงไก่บ้านนะครับ มียังไงแน่ครับ
ครับผมนายธนะของแก้วนะครับ เป็นเจ้าของฟาร์มธนาฟาร์มเนาะครับเนาะ
ครับ อันนี้คือไก่บ้าน
ครับไก่บ้านเหลืองหางขาวครับ
เหลืองหางขาวประมาณกี่ตัวครับ
แม่นครับ คอกนี่ประมาณ900โตครับ
900โตครับ
แม่นครับ 900โต
เขาเลี้ยงมานานยังครับ
หมายถึงว่าชุดนี้เนี่ย ประมาณ2เดือนครับจะเข้า2เดือน
2 เดือน
แม่นครับ
ชุดนี้2 เดือน
ครับผม
แล้วการเลี้ยงไก่เขาเลี้ยงมานานยังครับ
เลี้ยงมา6 ปีแล้วครับ ปีนี้ปีที่เข้าปีที่6แล้วครับ
6 ปีอ๋อจะแบ่งออกเป็นชุดเป็นชุด
แมนปีหนึ่งเนี่ยผมสิแบ่งเป็นสามรุ่นครับ
3 รุ่น
แมนสามรุ่น
ครับ
ก็คือเฮากะ พอรุ่นนี้น้ำหนักได้โลครึ่งแล้วเนี่ย ผมกะเอิ่นพ่อค้ามารับ
ครับ
ครับผม
ในนี้มันมีตัวเมียครับ
แมนครับคะครับ เป็นเพศคะครับ
อ๋อเป็นเพศคาเนาะ
แมนครับ
ก็คือว่าเขาจะบ่ได้ให้ไข่
แมนครับ
เพราะว่าเขาเลี้ยงตัวเลี้ยงใหญ่
เขาเลี้ยงขายโตครับ
ขายตัว
แมนครับ
เลี้ยงไก่เนื้อเนาะ
แมน
ครับขายเนื้อ ก็คือว่าเอามาเลี้ยงตั้งแต่ตัวน้อยๆนี่ตัว
ลูกเจี๊ยบครับ ลูกเจี๊ยบเขาไปซื้อมาตัวละ35
ลูกเจี๊ยบ
บาท
ครับตัวซ้ำกำมือบ่
แต่ลูกเจี๊ยบเลยอะครับ
ลูกเจี๊ยบเลย
ครับลูกเจี๊ยบเลย
ตัวละ 35 บาท
แมน
ไปเอามาแล้วก็มาเลี้ยง
แมนครับ
ลงปุ๊บเลย อาหารให้เขามีหยังเนี่ยครับ
ลง คือผมต้องบอกว่าเดือนแรกนี่เนาะครับเนาะเอาต้องปรับโครงสร้าง
ปรับโครงสร้าง
ไก่ก่อนครับเพราะว่าจะเป็นเก็บเป็ดเป็นไก่กันครับปรับโครงสร้าง1 เดือนเนี่ยให้หัวอาหารเขาไปเลยครับหัวอาหารกับวิตามินครับตอนนี้ผมยังให้ครับ2 เดือนให้ยังให้น้ำวิตามินอยู่เลยครับ
ปรับโครงสร้างของไก่
ปรับโครงสร้างให้เขาแข็งแรงให้เขามีการเจริญเติบโตที่ดีครับ
โอ้อาหารไก่เหรอครับ
เป็นอาหารนี่ครับ เป็นอาหารไก่เลยครับไก่เนื้อครับ
อาหารไก่เนื้อ
แต่เรา ต้องบอกก่อนครับว่าเขาเลี้ยงเอาเนื้อนะครับ เดือนแรกเขาต้องเอาอาหารไก่เนื้อ ครับถ้าสิเลี้ยงเอาไข่หลังจาก3 เดือนไปแล้วเขาจังเปลี่ยนเป็นอาหาร ไข่
ครับโอ
มันจะมี2 แบบครั้บ
มีสองแบบ
แมนครับผม
ครับผม ถ้าเกิดว่าเขาเลี้ยงแบบให้อาหารไปแล้วแล้วเขาให้อย่างอื่นเขาได้บ่ครับ
ก็เนี่ยครับหลังจาก1 เดือนแล้วเนี่ยผมจะมีอาหารลดต้นทุนสำหรับฟาร์มผมต้องมีครับคันสีเห็นกำไรก็ต้องมีอาหารลดต้นทุนครับ
แมนแมน
เพราะอาหารมันแพงตอนนี้ครับต้องบอกเกษตรกรทุกคนเลยเนาะครับว่า
ครับผม
คันเฮ็ดแล้วบ่เห็นกำไรมันเสียเวลาครับ
เสียเวลาครับผม
ครับเฮาเฮ็ดแล้วเฮาต้องคำนวณมึงให้ดีครับสำหรับคนสิมาเลี้ยงใหม่คือกันครับ
ครับผม
ต้องคิดตรงนี้ครับตรงนี้อาหารลดต้นทุนไว้ก่อนสำหรับของผมนี่เป็นหัวอาหารต้องมีส่วนหนึ่งครับหลังจาก1 เดือนไปแล้วแล้วก็สิมีข้าวไก่ข้าวไก่นี่หมายถึงว่าผมไปซื้อมาจากโรงสีโลละ3
เขา
บาท 4 บาท
ครับ
ผมก็สิมาผสมให้มันครับให้ไก่ครับ มันก็สิลดต้นทุนเฮาได้แน่เนาะครับเนาะ
ก็คือว่า อาหารให้ไก่เนาะ ไปซื้อเขาพวกข้าวปลายบ่
แม่นครับ มันเป็นเขาเฮ็ดสำเร็จไว้เลยครับเป็นข้าวไก่เป็นกระสอบกระสอบไปเลยโลละ3 บาท
โอ้ข้าวไก่ ครับครับ
4 บาท เอาแต่มาถึงก็เป็นตันหมดแล้วครับ
ครับครับ
เอามาเลย
อันนี้คืออายุ2 เดือน
ครับประมาณเกือบจะ2 เดือนครับ
เอาก็ร่วมประมาณ3 เดือนบ่กับที่เฮามาเป็นลูกเจี๊ยบมา
บ่ครับผมนับตั้งแต่มือลูกเจี๊ยบมาเลยดิครับ
อ๋อนับตั้งแต่มือลูกเจี๊ยบมาเลย
แมนคือลูกเจี๊ยบมากเขาเต็มที่ยุ่มเขาก็แค่อาทิตย์หนึ่งแหละครับมันก็10 มื้อแล้วครับ
บ่เกิน10 มื้อ
เขาก็ มาบวกกับ ที่เขาเลี้ยงมาเนี่ยก็บ่เกิน
ครับ
น่าจะเกือบ2 เดือนนะครับประมาณนี้ครับ
ครับตัวเลขกลมๆก็2 เดือนกว่า
ตีไปประมาณนั้นนะครับ
ครับผม ก็คือในการดูแลรักษาเขาเนี่ยเฮาให้หยังบ้างนะครับ
เริ่มแรกเลยผมจะทางฟาร์มที่ผมเอามาเนี่ยเขาสิฉีด
ฉีด
เขาสิหยอดนิวคาสเซิลให้ก่อนครับวัคซีนนิวคาสเซิลให้ก่อน
อ๋อครับ
ครับ หลังจากนั้นมาเนี่ย รอบสองเนี่ยผมก็สิมา หยอดอีกเทียนึงครับ
หยอดอีกทีนึง
แม่นครับ
ครับผม
เพื่อเอาง่ายคือเอาเพื่อความชัวร์ว่าฟาร์มเขา สิโกหกเขาบ่สิไหมครับเขาก็ต้องเพื่อความชัวร์เขาคือกัน
อืม เอาชัวร์ไว้ก่อน
ครับผมกลับไปเอาอยู่ปศุสัตว์อำเภออยู่ใกล้ๆเนี่ยครับอยู่ใกล้
ครับผม ครับ
บ้านครับ
อ๋อไปเอาอยู่ปศุสัตว์
เนี่ยผมลงทะเบียนขึ้นอยู่กับปศุสัตว์อำเภอครับ
ครับ เป็นการลงทะเบียนการเลี้ยงสัตว์
แม่ลงทะเบียนการเลี้ยงสัตว์ครับทุกอย่าง เขาสิไปขอยาขอหยังหยังเขาป่วยเขาก็ไปขอกับเขาได้ครับ
อ๋อผลดีของการลงทะเบียน
แม่ครับ
ครับผม
แนะนำเลยครับพยายามลงทะเบียนครับ
แนะนำอย่างเช่นเฮาจะเลี้ยงแบบบ่หลายตัวนี่ขึ้นทะเบียนได้บ่ครับ
มันสิ ได้ไหมครับขอให้เฮาคำว่าปศุสัตว์คือเฮาเลี้ยงสัตว์
อ๋อครับครับ
ครับเฮาขึ้นทะเบียน
อืมอืม
ได้เลยครับ
ถ้าเกิดโรคเกิดหยังก็ปรึกษาเขาได้
แม่นเขา ก็สิมา เมืองไห้นะครับเขาจะมีแพทย์ประจำปศุสัตว์เขา
โอ้ครับครับเออแล้วที่เลี้ยงมานี่เจอปัญหาหยังบ่ครับไก่
ยังครับยังบ่เจอครับคือปัญหาที่เจอคือตอนลูกเจี๊ยบเนาะครับเนาะเขาต้องดูแลคอกให้ดีแน่ครับผมสิกันไว้สังเกตว่าครับผมสิกันเป็นคอกอนุบาลไว้ก่อนผมบ่ทันได้ปล่อยโล่งครับ
ครับ อืม
เพราะว่าเพื่อความอบอุ่นผมก็สิมีไฟกกให้เขาเนาะครับเนาะด้านในเนาะ
ไฟนี่เปิดตลอดหรือว่าเปิดกลางคืน
ช่วงอนุบาลเขาเนี่ยครับ
ครับ
เขาต้องเปิดตลอดครับ
เปิดตลอด
เพื่อให้เขาอบอุ่นครับ มึงการเจริญเติบโตเขาเขามึงแล้วว่าเขาแข็งแรงแล้วเนี่ยเขายังปล่อยออกครับมาสู่คอกใหญ่ครับ
อืม ครับ แล้วเราให้อาหารเขานี่ช่วงไหนครับ
ผมให้2 เวลาครับช่วงเช้ากับช่วงแลงครับ
อืม
คือตอนนี้ที่เป็นอาหารคือผมบอกนะครับมีอาหารสำเร็จรูปอาหารเม็ด กับข้าวไก่ที่ผมไปซื้อโรงสีมาครับ
ครับ
ตกมื้อนึงกับอาหารนี่มื้อละกระสอบครับ
กระสอบ
900 โตนี่ช่วงเดือนแรกได้900 โตนี่อาหารมื้อละกระสอบ
ครับผม
แต่หลังจากนั้นแล้วเขาต้องมึงการกินการหยังเขาครับ ตอนนี้เพิ่มเป็นมื้อละ2 กระสอบ
อื
กับข้าวไก่
ม ครับผม
ผสมกันครับ
ก็ในน้ำนี่มีอิหยังผสมบ่ครับ
เป็นวิตามินครับเป็นน้ำวิตามินน้ำแดงที่วิตามินทั่วไปที่เขาหาซื้อได้ทั่วไปครับ
วิตามินให้น้ำไก่ให้น้ำสัตว์อะเนาะ
แม่น้ำไก่แม่น้ำสัตว์ตัวนี้ก็สำคัญนะครับผมเชื่อว่าฟาร์มผมที่อัตรา
ครับครับ
ตายของสัตว์เนี่ยหน่อยก็คือน้ำวิตามินตัวนี้ครับมันสิซอยได้ครับ
ครับ วิตามิน B12 บ่ครับ
แม่ครับ B12 ไบโอ B12
อ๋อซองสีเขียวๆเนาะ
แม่นครับ
ครับ
ตัวนี้มันสิซอยครับ
อืมอืม
ให้เขากินอยู่ตลอดครับ
ไก่ ครับผมไก่บ้านนี่มีสายพันธุ์เดียวหรือว่าหลายสายพันธุ์ครับ
มีหลายสายพันธุ์ครับแต่ผมคิดว่าสายพันธุ์นี้มันเป็นตลาด พ่อค้าผมเขารับนะครับ
เหลืองหางขาว
เหลืองหางขาวครับพื้น้ที่ตลาดพื้นที่ตรงนี้เขารับ
โอ ครับครับ เป็นไก่บ้านตอนนี้ราคาอยู่ที่โลเท่าไหร่ครับ
70 ถึง 90 บาทต่อโลครับ
70 ถึง 90 บาทต่อโล
อยู่ในช่วงแต่ละช่วงครับว่าซ้ำกันครับ
ครับผม เลี้ยงจักเดือนจับขายได้ครับ
ตัวนี้3 เดือนครึ่งครับ บ่เกิน4 เดือน อยู่ที่การเจริญเติบโตของเขาครับน้ำหนักเขาครับเขาต้องเอาเขามาสั่งมึงครับ
ราคาต่อตัวเอ้ยต่อกิโลนี่เท่าไหร่ครับ
ต่อกิโลนี่ก็โลละ90 บาทบ่เกินนี่70 ถึง 90 บาทตัวหนึ่งก็ประมาณโลครึ่งครับ
ครับ ประมาณโลครึ่ง
ครับผม
ครับ เอาละจับไปล่าสุดเนี่ยที่ว่าเขาขายเป็นชุดเป็นชุดเนี่ยได้จับเงินไปเท่าไหร่ครับ
ชุดนั่นผมเลี้ยงมาเนาะ ผมราคานั้นมัน70เขาให้75 บาทครับ
ครับ
ผมเลี้ยงไปชุดแรกนั่น ก็900ตัวคือกันนี่แหละครับ
ครับผม
ก็ได้เงินมา ก็แสนอยู่ด้วยครับ
เป็นแสน
ครับ
แต่เวลาเลี้ยงอยู่3 เดือน
3 เดือนครึ่งครับ
โอ้
บ่เกิน4 เดือนเนาะประมาณนี้ครับ
ครับ ครับได้
คันว่า3 เดือนมันก็สิตัวท่านผู้ชมโพดครับ
ครับผม
มันเนี่ยน้ำหนักมันให้ได้ครับ
แมนแมน
แต่สำคัญผมอยากบอกคันเห็นกำไรต้องมีอาหารลดต้นทุนนะครับ
ต้องมีเนาะ
อย่าไปโลกสวยว่าอาหารเม็ด มันสิ ใหญ่เร็วมันสิหยังจังซี่ผมว่า เอาเฮาเป็นหลักครับ ทุนเฮามีหลายปานใดครับสำหรับฟาร์มใหญ่ๆที่เขาต้องการแบบ เขามีทุนอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
เขาอัดให้เต็มที่ได้อยู่แล้วครับ
แมนครับ ปีหนึ่งสามชุด
นะปีหนึ่งครับผมก็ประมาณสามชุดครับสามชุด
ครับ
ผมส่งมีเวลาผมล้างคอกนำครับ ถิ่มคอกไว้ประมาณ10 มื้อ 15 มื้อครับ
อ๋อ ตอนที่เขาจับขายเนี่ยเขาก็ต้องล้างคอกนะ
แม่นครับต้องทำความสะอาดพ่นฆ่าเชื้อครับโรยปูนขาวฉีด
ครับ
EM
โอ้สุดยอด
ฆ่าเชื้อก่อนที่เราชุดใหม่มาครับ
ครับครับ
สำคัญไก่อะชุดลูกตอนลูกเจี๊ยบนี่สำคัญมากเลยนะครับ
ครับผม
คันบ่ดูแลเขานี่ อัตราตายเขาสูงมากครับ
ครับ
คันเกิน 30% ไปเนี่ยอะไรเรื่องตายตอนลูกเจี๊ยบเป็นเรื่องธรรมชาติครับ ตายอยู่แล้วครับ
ตายอยู่แล้ว
แต่เฮาเฮ็ดจั่งใดให้มันสิตายหน่อยที่สุดครับ
ตายหน่อยที่สุด
อย่าให้เกิน 30% ครับ
ครับผม แล้วที่ว่าหยอดอะไรนะครับ
วัคซีนนิวคาสเซิลครับ มันสิเฮาหยอดตามจริงน่ะคันเฮามีฟาร์มที่เฮาเชื่อถือเชื่อใจได้ครับเขาสิหยอดมาให้เลยครับ
ครับ ครับ
แต่คันเฮาย่านเขาโกหกก็คือเฮามาหยอดเองครับ
หยอดอีกทีหนึ่ง
แม่นครับ
ครับ ก็หยอดทุกตัว
ทุกตัวครับเขาสิกันไว้แล้วเขาสิจับมาหยอด
เป็นการหยอด
หยอดใส่ตาครับ
หยอด
ใส่ตาใส่จมูกแล้วแต่
เส้นลิง
แม่นแม่น
โอ้ ก็จะเจอปัญหาน้อยมากในการเลี้ยง
แม่นครับ คันเฮาใส่ใจเขานิดนึงครับ ใส่ใจนิดนึงครับ มันก็สิปัญหามันก็สิบ่ตามมาครับ คันเฮาเลี้ยงแบบตามมีตามเกิด แน่นอนครับ ปัญหามีแท้ครับ
ครับผม โรงเรือน เอ้ย โรงเรือนก็จะเป็นแบบปิดนะครับเนาะ
แม่นครับ ผมเคยเลี้ยงแบบเปิดครับ ศัตรูหลายครับ
ศัตรูหลาย
ไม่ว่าจะเป็นสุนัข เป็นหมา เป็นตัวเงินตัวทองเยอะมากครับ
ครับ ก็เลยปิดเป็นโรงเรือนไว้
แม่น เป็นโรงเรือน ครับผม เปิดปิดครับ
เอาละ เลี้ยงไก่ก็ต้องได้ขายขี้แน่นอน
แม่นครับ
ครับผม
ไอเนี่ยผมก็ใส่กระสอบครับ เวลาผมล้างคอกแต่ละรอบนึงครับ
ใส่กระสอบ
ใส่
ก็เอาไปขายเป็นเงินได้อีก
ได้เงินอีกครับเป็นเงิน
หมุนเวียนหลายอย่าง
แม่น สำคัญคือใจรักก่อนครับ
ครับผม
คันใจบ่รักก็คือ ไปได้ยากอยู่ครับผมว่ามันสิได้บ่ทันได้ถึงสุดไหมครับ
ครับผม
มัน <laughs> ก็สิท้อก่อน
ถือว่าสร้างรายได้ได้ดีบ่ครับ เฉพาะไก่
ก็ผมต้องตอบว่าผมอาศัยปศุสัตว์ผสมผสานเนาะครับเนาะ
ครับ
อาศัยหลายๆอย่างครับ มันก็ยังสิอยู่รอดครับ มันยังสิได้มีเงินหมุนเวียนครับ คันเฮาเฮ็ดไก่อย่างเดียวจังซี่คันมาเฉลี่ยแล้วจังซี่บางครั้งรายได้มันก็สิบ่เพียงพอนะครับเนาะ เว้ากันตรงๆนะครับ บ่ต้องโลกสวยครับ <laughs> เออ
ครับบ่ต้องโลกสวย
แม่นครับ
อันนี้ก็เป็นหัวอาหารนะครับเนาะ
เนี่ยเป็นหัวอาหารผสมกับไอ้ข้าวไก่ มันสิมีข้าวไก่
ครับ
ผสมกัน
เขากินบ่เบิดเนาะครับเนาะ นี่เด้
อันนี้นี่ ผมสิให้เขาแบบจังซี่อะครับ มันเหลืออยู่แล้วครับ เขาต้องให้เขาเหลือ คันให้เขาขาดเนี่ย การเจริญเติบโตของเขามันก็สิช้าครับ คือเฮาสังเกตเอาครับ ว่าเฮาให้มากให้น้อย มันบ่มีตายโตดอกครับ
ครับ ครับ
แต่เฮาให้เขาไปแล้ว เฮามาแนมมึง เออ มันเหลือ โอเค แสดงว่าส่ำนี้พอ
ครับ ครับ
เออ ครับ มันขาดเนี่ย เขาก็ต้องเติมแหละครับ จังซี่
อันนี้เป็นน้ำให้ไก่นะครับเนาะ
แม่นครับ อันนี้เป็นต่อมาเป็นท่อใหญ่ แต่ด้วยเสียเวลาครับ
ครับ โอ้
เฮาผสมในถังนี่ให้เขา
ผสม B12 อีกทีหนึ่ง
แม่นครับ
ครับ ในปริมาณที่เหมาะสม
แม่นครับ
ครับ เลี้ยงในโรงเรือนนะครับเนาะ มันดูแลได้ง่าย
นะครับ ผมว่าปัญหามันสิลดลง
ปัญหาสิน้อยลง
เฮาต้องตัดปัญหาที่ว่ามันสิเกิดขึ้นให้มันได้หลายที่สุดครับ
ครับ ครับ บ่แม่นน้อยๆเนาะ 900 ตัวเนาะ
ครับ มันก็ถือว่าหลายครับ ถือว่าหลายครับ
เกือบพันเลยเนี่ย
คันรวมอีกคอกตลาดชุมชนผมก็พันกว่าหมดแล้วครับ
ครับผม โอ้ มีสองคอก
แม่นครับ มีสองคอกครับ อันนี้อีกคอกหนึ่งผมสิเพาะพันธุ์เอง ฟักเอง ฟักแบบธรรมชาติ แม่เขาฟักจังซี่
ครับ ครับ อย่างอื่นต้องดูแลหยังอีกบ่ครับ ในการเลี้ยงไก่
อย่างอื่น
บ่มีโรคภัยไข้เจ็บ
บ่นะครับเนาะ คันเฮาดูแลเขาตั้งแต่เป็นลูกเจี๊ยบเป็นแต่น้อยเนี่ย ดี
ครับ
ปัญหาพวกนี้ก็สิบ่ค่อยมีหรอกครับ บ่มีเลยครับ แทบสิบ่มีครับ
ครับผม โรงเรือนก็แข็งแรงนะครับเนาะ ล้อมด้วยมุ้งลวด
มุ้งลวดแล้วก็ผ้าเขียวครับ กันยุงครับ
เออ เออ
กันยุงมุ้งลวด
กันยุง อันนี้คืออาหารไก่นะครับเนาะ
แม่นครับ
ไก่เนื้อเบอร์ 1
เบอร์ 1 ผมจะให้เบอร์ 1 ตลอดครับ เพราะว่าผมสิเน้นโปรตีน แล้วเราก็ไปเอาอาหารอย่างอื่นมาผสมครับ
ครับ โปรตีนจักเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
อันนี้ 21 เปอร์เซ็นต์ครับ
21 เปอร์เซ็นต์
แม่นครับ
เลี้ยงไก่บ้านนะครับเนาะ ถ้าเกิดจะให้ได้กำไรหลายๆ ก็ต้องหาอาหารที่ลดต้นทุน
สำคัญครับ สำคัญมาก
สำคัญมาก
เพราะว่าแพงซุมื้อนี้อาหารแพงมากครับ
ครับ
ตรงๆ แพง แพงครับ
3-4 เดือนนะครับเนาะในจับขาย
ครับบ่เกิน4 เดือนครับ
บ่เกินแน่นอนครับ900 กว่าตัวนะครับ
ครับผม
เลี้ยงไก่บ้าน อยากให้ฝากนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเลี้ยงครับ อยากจะให้เขา1 2 3มีอย่างแน่ครับ แล้วก็กำลังใจที่อยากจะเลี้ยงครับมือใหม่ครับ
อันดับแรกนะครับ คือผมบอกครับ คือ สิ่งที่เฮามักเนาะครับเนาะเฮาคิดว่าเฮามักในจุดนี้เฮาก็ต้องไปศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ทดลองเลี้ยงครับ
ครับ
อันดับหนึ่งครับอันดับสองก็คือ เรื่องอาหารลดต้นทุนนี่แหละครับ
ครับ
ผมว่ามันสำคัญนะครับคันเฮาบ่มีอาหารลดต้นทุนน่ะเฮาเลี้ยงไปเวลาเฮาไปขายสุดท้ายแล้วอย่าลืมว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดนี่ครับ สุดท้ายแล้วเฮาต้องแปลเป็นเงินครับ
ครับ
คันในเมื่อผลตอบรับมากำไรเฮาบ่มีเฮาก็เฮ็ดไปก็มันก็เสียเวลาเนาะครับเนาะ
เสียเวลา
แม่นครับ
ครับผม เวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
แม่นครับ
เอาคืนบ่ได้สุดท้ายนี้อยากให้ฝากเบอร์โทรนะครับเนาะแล้วก็พิกัดนะครับนิดนึงครับเพื่อคนอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับเนาะ
ครับ
หรือว่าเข้ามาติดต่อขอซื้อขอแบ่งหรือมาดูโรงเรือนหรือมาดูวิธีการเลี้ยงนี่ครับ
ครับได้ครับครับเบอร์โทรนะครับเนาะ 0935148047 นะครับพิกัดกะบ้านห้วยแก้วตำบลห้วยแก้วอำเภอบึงนาล่างนะครับ จังหวัดพิจิตรครับ
ครับผม